สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับมีด้วยกันสามข้อเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เรา ได้เรียนรู้ในชั่วโมงเรียนไปแล้วแต่คิดว่าน่าจะไม่พอสำหรับตัวอย่างนะครับวันนี้ก็เลย หาเวลาว่างนะครับมาเฉลยตัวอย่างให้พวกเราได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ เรามาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับในตัวอย่างที่หนึ่งนี้ โจทย์บอกว่า เชือกสองเส้นบนก็คือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองตรงนี้ครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดหนึ่งร้อยนิวตัน ถ้าสัญญาณไฟจราจรด้านล่างหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองนิวตัน ถามว่าถ้าเราแขวน สัญญาณไฟจราจรด้วยเชือก ที หนึ่ง ที สอง และก็ ที สาม ลักษณะตามรูปนี้มันจะขาดหรือไม่นะครับการที่เราจะบอกได้ว่ามันจะขาดหรือไม่นั้น อันดับแรกเลยเราต้องหาค่าของ ที หนึ่ง และก็ ที สอง ก่อน ถ้า ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ยได้ออกมา น้อยกว่าหนึ่งร้อยนิวตันก็แสดงว่า เชือกตัวนี้ครับสามารถรับน้ำหนักได้และก็ไม่ขาดโอเคครับดังนั้น การหาคำตอบในข้อนี้ขั้นแรกเลยนะครับเราจะต้องเลือกจุดเพื่อเขียน free body diagram จุดที่เราเลือกในที่นี้ก็คือตรงปม เชือกตรงนี้นะครับคือจุดที่เราสนใจหรือว่าจุดที่เราพิจารณาเมื่อเราเลือกจุดได้แล้วอันดับต่อไปก็คือเราต้องเขียน free body diagram แสดงแรงทั้งหมดที่กระทำกับจุดที่เราสนใจ อันดับแรกเลยก็คือ ที สอง มี ที หนึ่ง เห็นไหมครับว่า แรงดึงเชือกของผมเนี่ยมีทิศพุ่งออกจากจุดที่เราสนใจเสมอ และก็ตัว ที สาม เป็น แรงเนื่องจากน้ำหนักของสัญญาณไฟจราจรซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนิวตัน หลังจากที่เราได้ แรงทั้งสามแรงแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะตั้งแกน x แกน y นะครับทำไมต้องตั้งแกน x แกน y เพราะว่าผมจะรวมแรงทั้งในแนวแกน x แล้วก็ในแนวแกน y การรวมแรงของผมก็จะเริ่มพิจารณาจาก การที่ดูว่ามีแรงไหนบ้างที่ยังไม่อยู่ในแนวแกน x และก็แกน y แรงแรกที่ผมเห็นก็คือ ที สอง นะครับ ถ้ามันไม่อยู่ในแนวแกน x แกน y สิ่งที่ผมทำได้ก็คือการ แตกแรงเข้าในแนวแกน x แกน y ที สอง ตรงนี้ครับเมื่อแตกลงมา ด้านล่าง มุมตรงนี้คือมุม ห้าสิบสาม องศานะครับ เป็นมุม แย้งนะครับ ที สอง ของผมตรงนี้ก็คือ ที สอง cos ห้าสิบสาม เนาะเมื่อแตกไปแกน y ก็จะได้เป็น ที สอง sin ห้าสิบสาม ในทำนองเดียวกันส่วน แรง ที หนึ่ง ตรงนี้ครับ ผมก็แตก ขึ้นมาบนแกน y อันนี้ก็จะได้ ที หนึ่ง sin สามสิบเจ็ด ถ้าลงมาที่แกน x ก็จะได้ ที หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด องศานะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า จาก ที หนึ่ง ที สอง และก็ ที สาม ของเราเนี่ย เราก็จะมีแรงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวด้วยกันนะครับ เมื่อเราได้แรงทั้ง ห้า ตัวเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะรวมแรง ซิกมา F ในแนวแกน x ก่อนแล้วกัน อันนี้เนื่องจากว่าวัตถุของเราอยู่ในสภาวะสมดุลก็คือไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือลง ซิกมา F ของผมก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ซิกมา F ในแนวแกน x หมายความว่าแรงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกับขวามือจะมีค่าเท่ากัน อ่ะผมเขียนด้านซ้ายมือก่อนแล้วกัน ที หนึ่ง cos สามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ที สอง cos ห้าสิบสาม อันนี้ผมให้เป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อน ต่อไปผมจะรวมแรงในแนวแกน y ซิกมา F y เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือแรงที่อยู่ในแนวแกน y ทางด้านบนนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่อยู่ในแนวแกน y ทางด้านล่าง เนื่องจากด้านบนมีสองแรงก็คือ ที หนึ่ง ไซน์ สามสิบเจ็ด กับ ที สอง ไซน์ ห้าสิบสาม เราก็เอาบวกกัน บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับแรงที่อยู่ด้านล่างก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตัน นะครับ อันนี้ผมให้เป็นสมการที่ สอง จากสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง เราก็จะเห็นว่ามีสองสมการมี ตัวแปรสองตัวเท่านั้นก็คือ ที หนึ่ง กับ ที สอง ซึ่งสามารถหาคำตอบได้ง่ายๆอยู่แล้ว อันดับแรกเลยให้เรามองดูที่สมการ ที หนึ่ง เราจะเขียน ที หนึ่ง ให้อยู่ในรูปของ ที สอง แล้วกันนะครับ ที หนึ่ง ของผม ก็จะมีค่าเท่ากับ ที สอง cos ห้าสิบสาม ตรงนี้ผมก็จะเอาไปหารด้านล่างส่วนด้วย cos สามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เราสามารถแทนค่าเข้าไปได้เลยเนาะ เนื่องจากว่าเราทราบค่า cos ห้าสิบสาม แล้วก็ cos สามสิบเจ็ด อยู่แล้ว ถ้าใครไม่ทราบอาจจะต้อง กลับไป ทบทวน สามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ครับ ถ้าตรงนี้เป็นมุม ห้าสิบสาม องศาใช่ไหมครับ ด้านนี้ยาว สาม ด้านนี้ยาว สี่ ด้านนี้ยาว ห้า ส่วนมุมฝั่งนี้ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด องศานะครับ จาก ที สอง cos ห้าสิบสาม ของผมนะครับ ส่วนด้วย cos สามสิบเจ็ด ที สอง ของผมก็จะมีค่าเท่ากับ cos ห้าสิบสาม ก็คือ สามส่วนห้า cos สามสิบเจ็ด ก็คือ สี่ส่วนห้า ตรงนี้ผมได้ ที สอง ออกมามีค่าเป็น สามส่วนสี่ นะครับ คูณกับ ที สอง อันนี้คือ ที หนึ่ง หลังจากที่เราได้ ที หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา ที หนึ่ง ตรงนี้ครับ มาแทนลงในสมการที่สอง ผมแทนลงไปเลยนะครับ สามส่วนสี่ ที สอง ไซน์ สามสิบเจ็ด ใส่ ค่าลงไปเลยไหมครับ ไซน์ สามสิบเจ็ด ก็คือ สามส่วนห้า บวกกับ ที สอง ไซน์ ห้าสิบสาม ก็คือ สี่ส่วนห้า ทั้งหมดนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นิวตัน จากสมการนี้ เราก็จะรวม ที สอง ซะนะครับ อันนี้ลองไป ไล่ดูดีๆนะครับ ว่าผมรวมถูกไหม ที สอง ของผมก็จะได้ค่าออกมา เก้าสิบเจ็ดจุดหก นิวตัน เนาะ เราได้ ที สอง ออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ที สอง เนี่ยครับ เราก็นำมาแทนค่าลงใน สมการด้านบนตรงนี้ พอแทนค่าเสร็จเราก็จะได้ ที หนึ่ง ออกมา ซึ่ง ที หนึ่ง ของผมมีค่าเท่ากับ สามส่วนสี่ เท่าของ ที สอง ก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดหก นิวตัน นะครับ เมื่อ กดเครื่องคิดเลขออกมา ผมก็จะได้ ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสอง นิวตัน คิดเร็วมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้ทำไมไม่คิดเร็วแบบนี้ <laughs> นะครับ โอเคครับ คำตอบของเราไม่ได้อยู่ที่ว่า ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หรือว่า ที สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบที่โจทย์ถามก็คือถามว่ามันจะขาดไหม คำตอบก็คือเราต้องมาพิจารณา เจ้า ค่าของ ที หนึ่ง กับ ที สอง ว่ามันน้อยกว่า หนึ่งร้อย นิวตันหรือไม่นะครับ ซึ่งค่าที่เราคำนวณได้เนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อย นิวตันอยู่แล้ว แสดงว่า สัญญาณไฟจราจรที่ผูกในลักษณะดังรูปนี้จะทำให้มันไม่ขาดเนาะ อันนี้เมื่อวานนี้เรา ทำถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้พวกเราลองหาคำตอบดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตัวอย่างถัดไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ <laughs> ตัวอย่างที่สอง โจทย์ให้เราหาความเร่งของวัตถุแต่ละอัน ในรูปนี้มีวัตถุสองอันก็คือ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็แรงตึงเชือกแต่ละอัน แสดงว่าการหาคำตอบในข้อนี้เราต้องพิจารณาวัตถุทีละอันก่อนนะครับ เริ่มต้นเราจะพิจารณาที่วัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง ตามหลักการเขียน Free Body Diagram ที่เราตกลงกัน ก็คือถ้าสนใจวัตถุไหนก็ไฮไลท์หรือว่าวงวัตถุนั้น พอวงวัตถุนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปคือ มีตำแหน่งไหนบ้างที่มันเป็น contact force กัน จากรูปมีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือด้านบนนะครับ ซึ่งมันคือแรงตึงเชือก ผมให้เป็นตัว T นอกจาก contact force แล้วก็ยังมี non contact force ที่เรามองไม่เห็นนะครับ แต่เรารู้ว่ามีแน่ๆ ก็คือคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเขียน เอ็ม จี ไว้ก่อน แต่ว่า M ในที่นี้เป็น เอ็ม หนึ่ง จี นะครับ อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง ต่อไปเราก็พิจารณาวัตถุอีกตัวหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือ เอ็ม สอง contact force อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ contact force นี้คืออะไรก็คือ T เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมใช้ T ตรงกันนะครับคำตอบก็คือผมรู้อยู่แล้วว่าแรงตึงเชือกภายในเส้นเชือกเส้นนี้ครับ มันคือแรงตึงเชือกตัวเดียวกัน มีค่า T เดียวกัน ฉะนั้นคำตอบที่โจทย์ถามก็คือแรงตึงเชือกแต่ละเส้นตรงนี้ครับ มันมีค่าเท่ากัน ผมก็เลยเขียนเป็น T เดียวกัน แล้วสิ่งที่โจทย์ถามอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร่ง A แน่นอนครับ เนื่องจากว่าเชือกมันผูกคล้องผ่านรอก ซึ่งไม่มีแรงเสียดทาน แล้วก็มันผูกติดกัน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เมื่อ เอ็ม หนึ่ง เคลื่อนที่ลง เอ็ม สอง ก็ต้องเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ อยู่ในระบบเดียวกัน ฉะนั้นความเร่งก็ต้องเท่ากัน โอเคครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ค่าของความเร่งกับค่าของ T เนี่ยมีแค่อย่างละค่า เดี๋ยวผมจะพิจารณาที่มวล เอ็ม หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ ถามว่าเราจะใช้สูตรไหนก็แน่นอนครับ ซิกมา F ไม่ เอ็ม เอ ก็ศูนย์นะครับ ในที่นี้ ซิกมา F ของผมจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ เพราะว่าโจทย์ถามหาความเร่งใช่ไหมล่ะครับ โอเค ซิกมา F มวล เอ็ม หนึ่ง ของเราเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ เคลื่อนที่ขึ้น วิธีการตั้งโจทย์ ซิกมา F ก็คือรวมแรง เรามีแรงสองแรงก็คือแรง T กับ เอ็ม จี ผมจะเอาแรงที่มันมีทิศตามทิศของความเร่งนะครับ เป็นตัวตั้ง ซึ่งนั่นก็คือนะครับ ขึ้นไปด้านบนใช่ไหม และแรงที่ขึ้นไปด้านบนก็คือ T ผมก็จะเขียนเป็น T ลบกับ เอ็ม หนึ่ง จี เท่ากับ M ในที่นี้ก็คือมวลของ เอ็ม หนึ่ง นั่นเอง เอ็ม หนึ่ง เอ แสดงว่าแรงตึงเชือกของผมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เอ บวกกับ เอ็ม หนึ่ง จี อ่ะเอาแค่นี้ไว้ก่อนให้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้คือมวล เอ็ม หนึ่ง ต่อไปผมก็จะทำเช่นเดียวกันกับมวล เอ็ม สอง ใช้สูตรไหนก็ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนกัน แต่ว่ามวล เอ็ม สอง นี้วัตถุมีความเร่งอยู่ในทิศลงนะครับ ผมก็จะเอา ซิกมา F อ่าตัวนี้ขาดไปหนึ่งตัวก็คือ เอ็ม สอง จี เนาะ ผมก็จะเอา เอ็ม สอง จี เป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบกับ T เท่ากับ เอ็ม สอง เอ โอเค หาอะไรดีครับข้อนี้ หา T ก็ได้หรือว่าหา A ก็ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมหา A แล้วกันนะครับ ถ้าจะหา A แต่ว่ามันยังมี T อยู่ เดี๋ยวเขียนเป็นสมการก่อนแล้วกัน คิดเร็วไปหน่อยเอาใหม่เนาะ <laughs> ตอนนี้เรามีสมการสองสมการนะครับ ก็คือสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง ในสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ย มันก็มีตัวแปรติดอยู่เยอะเลย ซึ่งตัวแปรที่มันติดอยู่แล้วนะครับ ตามโจทย์ให้มาเราไม่สนใจเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่เราทราบค่าก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง รวมทั้งค่า G นะครับ แต่ตัวแปรที่เรายังไม่ทราบก็มีแค่ตัว T กับตัวความเร่งที่โจทย์ถามหานะครับ เราก็ทำในลักษณะเดียวกันกับโจทย์ข้อเมื่อกี้ก็คือลองแทนค่า t ด้วย ด้วยอะไรดี ด้วยฝั่งนี้ครับ มันคือ t ทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็เอา t ตรงนี้ครับ มาแทนลงในสมการที่สองตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้นักศึกษาอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดรูปสมการ เพื่อให้ได้รูปที่มันสวยงามนิดนึงนะครับ เช่นอ่ะผมอาจจะเริ่มจัดประมาณว่า จากตรงนี้เนาะ t ของผมใช่ไหม มันมีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เอ บวก เอ็ม หนึ่ง จี ผมเห็น เอ็ม หนึ่ง มันเหมือนกันตัวร่วมดึงออกมาก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ บวก G แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือคงไว้อย่างนั้นก็ได้ โอเค สมมติว่าผมคงไว้แล้วกัน <laughs> เพื่ออะไร คงไว้เพราะว่าผมแอบเหลือบมองดูตรงนี้ครับ ผมเห็น เอ็ม สอง จี แล้วก็ เอ็ม สอง เอ อยู่นะครับ อ่ะ คงไว้ก่อน ผมก็เขียน เอ็ม สอง จี ลบกับ T T ของผมคืออะไร คือ เอ็ม หนึ่ง เอ บวกกับ เอ็ม หนึ่ง จี ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ เอ็ม สอง เอ อ่ะกระจายเข้าไป กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็จะได้เป็นลบ เอ็ม หนึ่ง เอ บวก อ่ะลบเจอบวกก็กลายเป็นลบนะครับ ลบ เอ็ม หนึ่ง จี เท่ากับ เอ็ม สอง เอ โอเค เราต้องการจะเอา A ใช่ไหม A อยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้ เราก็จัดรูปกันเลยเนาะ จัดไปฝั่งไหน เอ็ม สอง จี ตรงนี้ครับ ลบ เอ็ม หนึ่ง จี มีค่าเท่ากับ เอ็ม สอง เอ บวก เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ เริ่มเห็นความสวยงามของสมการแล้วนะครับ เอ็ม สอง ลบกับ เอ็ม หนึ่ง อันนี้คือดึงตัวร่วม G ออกมา ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เอ็ม สอง บวกกับ เอ็ม หนึ่ง ก็เป็น A นะครับ เราอยากได้ A ใช่ไหม เราก็จัดไปนะครับ เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ฝั่งนี้คูณกับ G หารด้วยตัวที่อยู่ด้านล่าง ไม่ใช่สีย้ายไปนะครับ มันก็มาอยู่ด้านล่างก็จะเป็น เอ็ม สอง บวกกับ เอ็ม หนึ่ง อันนี้คือ A ของเราใช่ไหมครับ ได้ A เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือความเร่งของระบบ จะเห็นว่าถ้าโจทย์บอกมวล เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง มาง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้ตัว T ล่ะทำยังไงก็คุณก็เอา A ที่คุณได้ตรงนี้ครับ กลับเข้ามาแทนค่าในสมการด้านบน สมการด้านบนอยู่ไหนเอ่ยนี่อยู่ตรงนี้ครับ แทนค่าไปนะ <laughs> โอเคผมแทนมาแล้วนะครับ ผมได้ T ออกมามีค่าเท่ากับหากินง่ายเนาะสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง คูณกับ G แล้วก็หารด้วยด้านล่างนะครับ พจน์ด้านล่างก็เป็น เอ็ม สอง บวกกับ เอ็ม หนึ่ง ลองลองไปเช็คคำตอบดูก็ได้นะครับ ว่าได้ตรงกับที่ผมได้หรือเปล่านะครับ ไม่ยากเนาะเพียงแต่ว่ามันติดตัวแปรไว้ก็เลยทำให้เราดูยุ่งยากนะครับ โอเคผ่านไปข้อสองนะครับ ต่อไปไปดูข้อสามข้อสามนี้ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ขอแอบดูก่อนมีคนดูไลฟ์ไหมครับ <laughs> เช็คเรตติ้งครับ คือไม่ได้บอกใครครับ อยากไลฟ์ก็ไลฟ์นะครับ แต่ไม่ได้ไลฟ์สาระ <laughs> มีคนดูอยู่สี่คนนะครับ อาจจะเผลอกดเข้ามาแล้วก็กดออกไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคครับ ในตัวอย่างที่ สาม นี้จะเป็นการชั่งปลาด้วยตาชั่งสปริงนะครับ ชั่งอยู่ในลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ในกรณีที่แตกต่างกัน กรณีที่หนึ่งนะครับ คือเขาชั่งนิ่งๆก่อน ตอนที่ลิฟต์ยังไม่เคลื่อนที่ อ่านค่าบนตาชั่งได้ สี่สิบ นิวตัน ซึ่งค่านี้คืออะไรครับ คือน้ำหนักของปลา ซึ่งน้ำหนักของปลาเนี่ย ก็คือเอา m คูณกับ g ถ้ามันน้ำหนักเป็น สี่สิบ ถ้าเราต้องการจะหา m ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า g ของเราคือ เก้าจุดแปด ใช่ไหม แสดงว่า m ก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบ หารกับ เก้าจุดแปด ก็จะได้หน่วยออกมาเป็นกิโลกรัมนะครับ วิธีการพิจารณาก็คือเราจะเขียน free body diagram กับวัตถุที่เราสนใจ วัตถุที่เราสนใจในที่นี้คืออะไรก็คือตัวนี้ตาชั่งไม่ใช่นาฬิกานะครับ ตาชั่งนะครับ ก็พอได้ตาชั่งเสร็จก็หา contact force มีสองจุดก็คือจุดด้านบนกับจุดด้านล่าง จุดด้านบนเป็นอะไรครับ เป็นแรงตึงเชือก แรงตึงเชือกในที่นี้ก็คือค่าของตาชั่งสปริงที่เราจะต้องอ่านนะครับ ส่วนตัวด้านล่างก็เป็นน้ำหนักของปลา ก็คือ W หรือว่า เอ็ม จี ของเรานั่นเอง กรณีที่หนึ่งเขาบอกว่าลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งนะครับ มีค่าเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เราก็แก้ปัญหาโดยใช้กฎของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะมันมีความเร่งไงนะครับ แต่ว่าเป็นความเร่งในทิศขึ้น ผมก็จะเอา T เป็นตัวตั้งลบกับ เอ็ม จี นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ หาอะไรครับ หาดูว่าตาชั่งเนี่ยมันจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ T ของผมก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี ซึ่ง เอ็ม จี ตรงนี้ครับของเรามัน สี่สิบ นิวตันไปแล้ว แสดงว่าในกรณีนี้ค่าที่อ่านได้จะต้องมากกว่า สี่สิบ นิวตันนะครับ T ที่อ่านได้จะต้องมากกว่า สี่สิบ นิวตัน ผมก็แทนค่าลงไป M ของผมก็คือ สี่สิบ หารด้วย เก้าจุดแปด แล้วก็คูณกับ A ก็คือ สอง เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง บวกกับ เอ็ม จี ก็คือ สี่สิบ นิวตันนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา อันนี้เยอะหน่อย สี่สิบแปดจุดหนึ่งหก นิวตันนะครับ ถ้าใครไปชั่งน้ำหนักในลิฟต์ขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งเนี่ย ค่าน้ำหนักจะเยอะนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ไม่ควรชั่งในกรณีนี้นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกรณีที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ลงดูบ้าง แน่นอนเราก็ใช้หลักการเดิม วัตถุที่เราสนใจก็คือตาชั่งตรงนี้ครับ มี contact force กี่จุด เราก็จะเขียน free body diagram ณ ตำแหน่งนั้น อันนี้ขึ้นแรงตึงเชือกใช่ไหม ก็คือตัว T ส่วนด้านล่างอันนี้คือน้ำหนักของปลาก็คือ เอ็ม จี แน่นอนครับในกรณีนี้ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง นะครับเราก็ใช้ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิม ซิกมา F ก็คือรวมแรงทั้งหมด โดยเราจะเอา เอ็ม จี ตั้ง แล้วก็ลบกับ T มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ต้องการหา T นะครับ T ในที่นี้ก็คือเราเอา เอ็ม จี ตั้งลบกับ เอ็ม เอ ย้ายข้างสมการธรรมดา หมายความว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหมตอนแรก สี่สิบ นิวตัน ก็คือน้ำหนักของปลา แต่เจ้ากรรมขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง ต้องเอามาลบออก แสดงว่าค่าที่อ่านได้ในกรณีนี้จะต้องน้อยกว่า สี่สิบ นิวตัน อ่า น้อยกว่าเท่าไหร่ เรามาแทนค่าลงไปเลย พจน์แรก สี่สิบ นะครับ แทนไปเลย M ก็คือ สี่สิบ หารด้วย เก้าจุดแปด คูณกับ สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อันนี้ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วได้ สามสิบเอ็ดจุดแปดสาม นิวตัน เป็นไปตามคาดครับ น้ำหนักจะลดน้อยลงกว่าตอนที่ชั่งปกตินะครับ แนะนำเลยครับสำหรับใครที่ลดน้ำหนักนะครับ ต้องการควบคุมน้ำหนักก็ไปชั่งในลิฟต์ตอนที่มันกำลังเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งนะครับ แต่ recommended สุดๆนะครับ แนะนำมากๆเลย ให้ไปชั่งตอนลิฟต์ขาดครับ ลิฟต์ขาดจะเป็นยังไงเอ่ย ลิฟต์ขาดมันก็ยังคงมี ตาชั่งเหมือนเดิมใช่ไหมมี contact force เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง contact force ด้านบนก็คือแรงตึงเชือก นะครับ แรงตึงเชือกขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน นะคะท่านผู้ชมนะครับหลายคนอาจจะสังเกตนะมีดอกไม้ด้วยนะครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับ <laughs> ด้านล่างก็มี เอ็ม จี เหมือนเดิม ทีนี้มันเคลื่อนที่ลงครับ ลิฟต์ขาดหมายความว่าไงครับ ลิฟต์ขาดแสดงว่าลิฟต์ของเรานี่ครับ มันคือ free fall มันก็เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่าความเร่งเนี้ย ดันไปตรงกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เราก็ใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะ อยู่ในทิศลงนะครับ ก็เอา เอ็ม จี ตั้งลบกับ T เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะหา T T ตัวเดียวก็คือ เอ็ม จี ลบกับ เอ็ม เอ ดึงตัวร่วม M ออกมา G ลบ A เดชะบุญ A กับ G เท่ากันนะครับ ฉะนั้นพจน์นี้ก็กลายเป็นศูนย์ ดังนั้น ตอนที่ลิฟต์ขาดครับ ค่าที่เรา อ่านได้บนตาชั่ง เสมือนกับว่ามัน อ่านค่าไม่ได้ก็คืออ่านค่าได้โทษทีเป็นศูนย์นิวตันนะครับ โอเค แนะนำสุดๆเลยนะครับ ไปชั่งในลิฟต์ตอนที่ลิฟต์กำลังขาดนะครับ หรือถ้าไม่มีลิฟต์ก็กระโดดตึก <laughs> เอาตาชั่งวางไว้ที่เท้าแล้วก็โดดลงมาเนาะคาดว่ามันน่าจะได้ศูนย์นิวตันนะครับ หวังว่าสามตัวอย่างนี้จะทำให้เราเห็นภาพการนำ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆนะครับ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ ไปละ